สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ <coughs> มีเหรียญนะครับ มาให้ดูให้ศึกษากันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ สร้างศาลาการเปรียญนะครับ สร้างศาลาการเปรียญพระราชทานนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ นี่สุดยอดนะครับ สายเหนียว นะครับ <coughs> ศรีสะเกษนะ นะครับ หน้าบันศาลาการเปรียญนะครับ นี่สวยๆ องค์นี้มีรอยจานด้วยนะพี่ๆนะ พิเศษมากรอยจานบางๆนะครับ รอยจานบางๆนะ น่าจะเป็นรอยจานของหลวงปู่นะครับเขาบอกว่ารอยจานหลวงปู่จะบางๆนะสังเกต วันนี้ผมจะมีชี้จุดตำหนิให้นะครับ เดี๋ยวผมชี้จุดตำหนิจุดใจตั้งให้นะครับ เทคนิคนะ เผื่อพี่ๆไปเจอนะครับ รุ่นนี้มีเกนะครับ <coughs> รุ่นนี้มีเก นะครับ <coughs> นะครับ <coughs> อันนี้บล็อกนี้เป็นบล็อก9กานิยมนะครับ จะมี7กาแล้วก็ มีบล็อก9กานะครับ7กา9กาดูตรงไหนเนี่ยดูข้างหลังนะครับ พี่ๆสังเกตตรงนี้นะ นี่นะครับ <coughs> นี่จะมีรอยกากบาทนะครับ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดู นะครับ นี่นะกากบาทนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ นี่เราเรียก9กานะครับ เนี่ยมีรอยจานนะครับ รอยจานจะบางๆนะ นี่น่าจะเป็นรอยจานหลวงปู่นะ นี่นะเหรียญนี้สวยมากพี่ๆดูผิวนะพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ <coughs> เทคนิคการพิจารณานะครับ การดูนะ ดูนะครับ ดูบล็อกดูจำใบหน้าหลวงปู่ดีๆนะครับ จำใบหน้าหลวงปู่ดีๆนะครับ <coughs> ด้านหน้าดูยังไงนะครับ จะมีตุ่มตรงนี้ขึ้นมาพี่ๆสังเกตนะ นี่โนนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่จุดสังเกตจุดแรกนะ ตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้นะพี่ๆนะ นี่ นะ จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับโนนๆขึ้นมา นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ข้างหน้านะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเหรียญไหนชัดๆนะเขาจะมีเส้นวิ่งนะครับ พี่ๆตรงวอแหวนนะครับ ตรงวอแหวนจะมีเส้นวิ่งอยู่เส้นหนึ่ง บางๆนะครับ เส้นวิ่งบางๆตรงนี้นะครับ ระหว่างเส้นวอแหวนกับลอลิงนะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ เส้นวิ่งตรงนี้นะพี่ๆสังเกตดีๆนะ เนี่ยนะครับจะมีในร่องวอแหวนนะ นี่ต้องส่องดีๆนี่เห็นนะครับ เนี่ยเส้นวิ่งเส้นหนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับ ดูคมๆนะธรรมชาติคมๆนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆนะสวยมากนะครับ นะ อ่ะ แล้วพลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลัง <coughs> พลิกมาด้านหลัง นะครับดูรอยตัดดีๆนะครับจะมีรอยปิ้นด้วยนะครับ ตรงนี้คำว่ามีคำว่ามีชอช้างกอไก่นะครับ ดูรอยตัดนะ นี่รอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงพปลนะครับจะมีเส้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม เส้นข้างในเนี่ยนะครับ วิ่งวิ่งนะครับวิ่งวิ่งนี่นะครับ นี่เหรียญสวยจะมีนะครับ เหรียญไม่สวยก็ต้องติดนะครับเพราะว่า เส้นนี้จะอยู่ในซอกนะ นี่นะครับ <coughs> สวยๆอ่ะ จุดตายตังนะครับมาดูที่ขอบตัดเลยนะครับ ขอบตัดนะจุดตายตังนะ <coughs> โอ้โหเหรียญนี้สวยมากนะ ผมพลิกมาดูตรงนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยผมใช้ตรงนี้ดูนี่จะรอยตัดจะเป็นแบบนี้นะ นี่มีรอยฟันนะครับตรงนี้7 กาก็น่าจะมีนะพี่ๆนะ ผมว่า7 กาก็น่าจะมี นี่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่เส้น เนี่ยรอยตัดนะ เป็นขีดๆนะครับนี่มีชัดๆนี่1 2 3 4 5นี่ขีด เป็นขั้นบันไดเลย นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งนะพี่ๆนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะชอบบิ่นนะเป็นแทบทุกเหรียญเลย ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ มีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องมีนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยตัดก็จะเป็นยุค เนี่ยยุคโบราณนะครับยุคเก่ายุค 2000 นะ มี รอยขาดอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เหรียญสวยมากนะครับ น่า ใช้มากๆนะครับ ทีนี้ได้รอยจานด้วยแล้วก็สวยมากๆนะครับ ก็พิจารณาประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้รุ่นนี้มีเกแล้วระวังด้วยนะครับ เหรียญนี้ติดลุงมาเลยปี 15นะครับสวยๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ส่องให้ดูความสวยอีกรอบหนึ่งนะครับ ผิวไม่เปิดเลยนะครับ บล็อกนิยมนะครับ 9 กา นะ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับไปก่อนครับสวัสดีครับ